สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนำเด้อค่ะมื้อนี้มาพบกับช่องฮักนก ชาแนล Channel เด้อค่ะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน
ปลาเผาเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้น่าสิไปซื้อเข้ามานะคะพี่น้อง
มีกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนำเด้อค่ะแม่นบ่บ่แม่นซีฟู้ด
ซีฟู้ด ฉ่ำๆเลยนะคะเนื้อปลา ก็สีกมานั่นอีกแล้วนะคะ
อันนี้เขาเอิ้นผักหยังนี่รู้บ่
บ่ค่ะ ลงมือเลยนะคะพี่น้อง ใส่กับ
มีผักกะหล่ำนำเอ้ย
เดี๋ยวนี้มาค่ำนะคะพี่น้องก็เลยได้มากินแถวนี้ที่บ้าน
ฝนก็ตกด้วย มีข้าวปุ้นนำ
เนื้อปลาหวานๆนะคะเนาะ จ้ำกับแจ่ว รู้สึกว่าแจ่วมันหวานเกิน
หืมอันนี้คือใบหยังคะพี่น้อง มันกินได้บ่เนี่ย
หมิ่นเหรอ คือนะ
ดมกลิ่นดู
ถ้ากินบ่อยเขาคงบ่เอามาขายอ่ะ
มื้อนี้แซ่บบ่น้องวุฒิ
แซ่บค่ะ
อืม
กินปลาจะได้ฉลาดนะคะพี่น้อง มื้อนี้ปลาก็ตัวใหญ่ๆนะคะพี่น้อง
อร่อยอะ หิวข้าว น้องวุฒิหิวข้าวบ่
หิวค่ะ
อุ๊ย
อืม
อยู่นี่ ต้องใช้ความสามารถ อืม
อืม
ขอบคุณ
เออว่ามีแหงบ่
บ่มี
ทำไม ฮะ คือว่าบ่มีแหง
ก็บ่มีแรง
เพราะว่าจอยแม่นบ่
อืม
เป็นหยังคือว่าคือจอย
บ่รู้มันจ่อยเอง
ที่กินหลายมันลงไส
ลงหน้า ก็คือหน้าใหญ่มากแต่ว่าเบิ่งแขนส่ำนี้ แต่เบิ่งหน้า
เออ หน้าหนูใหญ่แต่หัวหนูน้อย
หึ
หน้าใหญ่แต่หัวน้อย
ตัวใหญ่แต่หัวน้อย
อืม
อันนี้หัวใหญ่แต่ตัวน้อย หัวใหญ่เพราะว่าหยังรู้บ่ เพราะว่าสมองหลาย
อาลีน่ะ
อืม
สมอง1%
บ่แม่น
สมองใหญ่ซื่อบ่มีรอยหยัก <laughs> เหรอ
มีอยู่ บ้าไผสิบ่มีรอยหยักในสมอง คำสุดท้าย
เออว่าอิ่มยังคะ
ฮะ
ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องฮักนก ชาแนล Channel นำเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมซื้อของซอยนำเด้อค่ะ
ฮอดไสล่ะ
ฮอด ฮอดเลยนะ มาไกลแรง
ค่ะ แล้วก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องฮักนก ชาแนล Channel นำเด้อค่ะ ร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ